สวัสดีครับ ผมกอบเกียรติสงวนแก้วนะครับ จากกรมควบคุมมลพิษ นะครับตอนนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของเทคนิคการดูแลระบบบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพสำหรับเรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของถังดักไขมันนะครับ หรือบางที่เนี่ยก็เรียกว่า Grease trap ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับถังดักไขมันเนี่ยถ้าเป็นในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยหรือที่เราใช้งานกันเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบนะครับ คือแบบที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าถังสำเร็จรูปเลย เป็นถังดักไขมันแบบสำเร็จรูป ซึ่งมีขายทั่วไปนะครับ หรือจะเป็นแบบที่ทำเองขึ้นมาเป็น ถังพลาสติกทำเองแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ หรือว่าเป็น แบบวงขอบซีเมนต์ซึ่งมีการก่อขึ้นมาอย่างง่ายเพื่อเพื่อเอามาใช้งาน หรือเป็นการก่อสร้างแบบถาวรนิดนึง เป็นแบบก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นโครงสร้างปูนนะครับ ประโยชน์ของถังดักไขมันที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ต้องบอกว่า ตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยเมื่อเรามีการ ทำกับข้าวทำครัวหรือโรงอาหารต่างๆเนี่ยเมื่อมีการ ก่อให้เกิดไขมันขึ้นมาจากการปรุงอาหารเนี่ยครับเราก็ต้อง รู้จักวิธีกำจัดมันด้วย แล้วก็รู้ถึงประโยชน์ของถังดักไขมันด้วยว่าทำไมถึงต้องมีนะครับสำหรับประโยชน์ของถังดักไขมันเลยเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือเราต้องการลดการอุดตันของท่อระบายน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ไขมันเนี่ยมันระบายลงไปสู่ท่อระบายน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดการอุดตันขึ้นนะครับสำหรับต่อไป นอกจากการอุดตันของท่อระบายน้ำแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันกลิ่นที่เกิดเกิดในท่อนะครับเป็นกลิ่นเหม็นที่อยู่ในท่อนะครับหรือกลิ่นเน่าเสียที่เกิดขึ้นในท่อนะครับเราก็สามารถลดได้ถ้าเราดักไขมันเอาไว้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหากเราปล่อยมันออกไป เข้าไปในระบบบำบัดนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของระบบบำบัดเนี่ยลดลงนะครับเพราะว่าไขมันเนี่ยพอมาหลุดเข้าไปเนี่ย ทำให้การเติมอากาศหรือแม้แต่ระบบบำบัดที่ไม่ใช่อากาศเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ อีกสาเหตุหนึ่งเลยคือถังดักไขมันเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดักแล้วเราปล่อยให้ไขมันเนี่ยมันออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยเราก็จะพบได้เลยว่าเมื่อมันไปอยู่ที่แหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไปทำให้การดำรงชีพของพืชและสัตว์น้ำเนี่ย ไม่ดีก็คือพูดง่ายว่ามันอาจจะ ลดการหายใจของพืชของของสัตว์น้ำได้นะครับอาจจะเป็นอีกในเรื่องของพาหะนำโรคด้วยถ้าเราไม่มีการดักไขมันเนี่ยปล่อยให้ไขมันมันลงไปปนเปื้อนต่างๆเนี่ยก็จะเกิดพวก หนูแมงสาบต่างๆซึ่งเป็นพาหะนำโรคเนี่ยมาเกิดขึ้นมาได้นะครับ สำหรับในรูปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของปัญหาของถังดักไขมันนะครับซึ่งถังดักไขมันเองต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อที่เราจะใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นสามหรือสี่ประเภทที่ผมพูดถึงไปเนี่ยครับต้องบอกว่า ทฤษฎีหรือหลักการเขาเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ มันต้องมีระยะกักเก็บที่เหมาะสมนะครับสำหรับระยะกักเก็บที่เหมาะสมเนี่ยคือระยะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะครับเราสังเกตได้เลยครับว่าบางทีเราเห็นท่อระบายน้ำเนี่ยอุดตันเกิดจากอะไรเกิดจากว่าถังดักไขมันเนี่ยมันมีระยะกักเก็บไม่เพียงพอต้องบอกว่า น้ำน้ำเสียที่มีไขมันปนเปื้อนมาจากหมู่บ้านนะครับจากบ้านเรือนต่างๆจากโรงอาหารจากร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อมันมีการปนเปื้อนของไขมัน เข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับที่เราต้องมีการดูแลถังดักไขมันเลยเนี่ยและมันเกิดปัญหาขึ้นเลยเนี่ยต้องบอกว่าบางทีมันอาจจะเกิดการเกิดจากการดูแลไม่เพียงพอนะครับอาจจะเกิดจากการที่ เมื่อไขมันเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในถังดักไขมันแล้วเนี่ยมันอยู่ในระยะเวลากักเก็บที่ไม่เหมาะสมซึ่งก็เป็นไปได้นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับระยะเวลาที่จะกักเก็บอย่างเหมาะสมในถังดักไขมันเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะครับซึ่งหกชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการเซตตัวเกิดการแยกชั้นกันระหว่างไขมันนะครับแล้วก็ระหว่างน้ำนะครับเนี่ยฉะนั้นนะครับยังไงยังไงก็ตามเนี่ยถ้าระยะเก็บกักเนี่ยมันไม่เหมาะสมเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถจะ บำบัดหรือว่า ดักไขมันได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของถังที่เราออกแบบเอาไว้นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับนอกจาก ระยะเก็บกักแล้วเนี่ย มันยังมีในเรื่องของขนาดถ้าเราเลือกขนาดนะครับที่ไม่เหมาะสมเช่นถ้าเราเลือกขนาดเล็กไปปรากฏว่าเมื่อน้ำเข้ามาเยอะ มันยังไม่ทันเซ็ตตัว หกชั่วโมงตามที่ผมเพิ่งบอกไปครับมันเกิดอะไรขึ้นน้ำมันก็ไหลออกไปเลยที่ unit ถัดไปทำให้ไขมันน่ะมันก็ไปเป็นภาระให้กับ unit ถัดไปซึ่ง ถังดักไขมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นเลยเพื่อดักไขมันนะครับในทางกลับกันครับถ้ามันเกิด ใหญ่ไปเราเลือกขนาดที่มันค่อนข้างจะใหญ่เกินฉะนั้นระยะกักเก็บมันก็จะนานขึ้น จากที่ควรจะหกชั่วโมงแล้วก็ไหลออกไปเซตตัวกลายเป็นว่า ต้องรอสองวันสามวันไขมันก็อาจจะเป็นก้อนแข็งก็อาจจะอุดตันหรืออาจจะมีชั้นที่เริ่มหนาขึ้นแข็งขึ้นนะครับก็นี่คือปัญหาของถังดักไขมันนะครับ ในส่วนของถังดักไขมันเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันดูแลง่ายนะครับมันมันสามารถทำอะไรได้เลยก็คือต้องดูแลต้องทำความสะอาดการติดตั้งเขาเนี่ยต้องติดตั้งอย่างเหมาะสมต้องมีตะแกรงดักขยะอยู่ด้วยนะครับสำหรับ ถังดักไขมันนะครับการดูแลรักษาถังดักไขมันนะครับในเบื้องต้นเลยฮะถ้าเป็นร้านค้านะครับหรือเป็นบ้านเรือนเนี่ยฮะที่ง่ายที่สุดเลยคือการ มีตะแกรงฮะติดตั้งเอาไว้ติดตั้งไว้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันเศษผงต่างๆเศษขยะต่างๆเศษ พืชเศษผักอะไรก็ตามที่มันจะหลุดลอดเข้าไปในถังดักไขมันนะครับ เราสามารถจะดูแลเบื้องต้นได้เองเลยนะครับยกเว้นว่า มันเกิดปัญหาที่ที่นอกเหนือจาก จากที่มันที่มันที่เราตักมาแล้วทำไมไขมันมัน มันมันรั่วหมดทำไมถังมันรั่วถ้าเป็นถังสำเร็จรูปครับก็เป็นไปได้อย่างที่ผมบอกว่า มันอาจจะเกิดการรั่วการทะลุแล้วทำให้มันลีกออกไป ครับผมแต่ส่วนใหญ่ฮะการดูแลรักษามันจะมีเท่านี้ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเราติดตั้งเนี่ยฉะนั้นมันก็จะมีแต่ไขมันที่อยู่กับน้ำที่ปนเปื้อนกันไปเนี่ยอยู่ในถังดักไขมันเท่านั้นนะครับเศษขยะก็จะติดอยู่ที่ตะแกรงนะครับ แล้วก็สำหรับการดูแลในข้อในเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นของการ หากเราพบว่าถังดักไขมันเนี่ยมัน มันน้ำเอ่อน้ำล้นทำไมมันระบายช้าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังและห้ามทำเลยก็คือห้ามหา ของมีคมของแข็งๆเอาไปทะลวงเอาไปเอาไปจิ้มเพื่อให้มันเพื่อให้มันไหลให้น้ำมันไหลไม่อุดตันเพราะอย่างนี้ครับมันมันอาจจะทำให้ไอ้บ่อดักไขมันหรือถังดักไขมันเนี่ยมันทะลุเนื่องจากมันเป็นเพียงพลาสติกเท่านั้นเองฮะเราควรจะ เปิดแล้วก็ ทำการ คัดน้ำออกเอาน้ำออกหรือว่าเอาตะแกรงออกก่อนแล้วค่อยดูว่ามันมันทำตรงไหนที่ทำให้น้ำมันเอ่อล้นนะครับไม่ควรจะเอาของแข็งๆเนี่ยไปทะลุทะลวงนะครับ ต่อไป ในเรื่องเมื่อสักครู่ผมพูดว่า เราต้องมีการติดตั้งตะแกรงแล้วฉะนั้นเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำเลยคือเราหมั่นโกยเอาขยะออกถ้าเป็นไปได้นะครับก็โกยโกยเอาออกเลยทุกวันถ้าเราเอาออกทุกวันเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหนึ่ง มันจะไม่มี การหมักหมมแล้วก็มีกลิ่นที่ถังดักไขมันด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องเลยที่เราจะพบว่าแหล่งกำเนิดหลายๆแหล่งฮะ เกิดความผิดพลาดในการติดตั้งถังดักไขมันเลยก็คือมีการต่อเอาน้ำนะครับจากแหล่งน้ำอื่นเช่นจากอ่างล้างหน้าจากอ่างล้างมือจากห้องอาบน้ำห้องซักล้าง เอามาใส่ในถังดักไขมันซึ่งในส่วนนี้ครับถ้าแหล่งกำเนิดไหนก็ตามนะครับที่มีการต่อ แบบนี้ ห้ามครับเพราะว่า ถังดักไขมันเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่สร้างมาเพื่อรับน้ำเสียจากส่วนอื่นๆนะครับโดยมากต้องเป็นน้ำเสียที่ปนเปื้อน ไขมันจากครัวจากโรงอาหารเท่านั้นนะครับถ้ามีนะครับแยกเลยนะครับต่อไป สำหรับถังดักไขมันเนี่ย เราไม่ได้ดูแลเพียงเท่าที่ผมกล่าวมาครับอีกเรื่องนึงเลยที่สำคัญมากเลยจริงๆเมื่อเรากักเขาในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเมื่อเขาเกิดการแยกชั้นไขมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ต้องมีการตักไขมันออกครับ ตักทุกวันนะครับถ้าเป็นร้านค้าร้านอาหารเนี่ยมีการผลิตไขมันเยอะมีการใช้ไขมันในการประกอบอาหารเยอะ ควรจะตักทุกวันนะครับ เปิดฝาออกแล้วก็ตักเลย นะฮะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ก็อย่างที่บอกครับก็อาจจะเป็นพาหะนำโรคด้วยนะครับแล้วเกิดการอุดตันด้วยนะครับสำหรับถังดักไขมันเองเนี่ย ในระยะยาวครับต้องบอกว่าควรจะมีการ ดูแลเขามีการวางแผนวางแผนยังไงครับวางแผนดูแลทำความสะอาดเขาครับอาจจะทุกหกเดือนครับล้างทำความสะอาดเลยทั้งถังนะครับหรือถ้าแหล่งกำเนิดไหนนะครับที่ไขมันไม่ได้เยอะมากจะจะเป็น หกเดือนหรือหนึ่งปีครั้งแต่ธรรมดาถ้าเหมาะสมก็คือหกเดือนหรือถ้าเกิดแหล่งกำเนิดไหนก็ตามนะครับที่ผลิตที่มีการปนเปื้อนไขมันเนี่ยเยอะนะครับเราก็อาจจะถี่ขึ้นครับอาจจะลดมาเหลือสามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งนะครับอันนี้แล้วแต่นะฮะว่าแหล่งกำเนิดไหนเนี่ยมีการใช้ไขมันมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับถังดักไขมันเองเนี่ย หากเราสามารถที่จะลดการใช้ไขมันที่ต้นทางได้นะครับเราก็สามารถจะลดการปนเปื้อนของไขมันลงได้เช่นกันนะอย่างเราเคยทอด เคยใช้ไขมันเคยใช้น้ำมันเนี่ย ในปริมาณที่มากในการทอดต่อหนึ่งครั้งเราก็จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ ลดการใช้ลงนะครับหรือแม้แต่ล้างจาน ล้างจานล้างถ้วยหรือว่าถ้วยที่มีไขมันติดอยู่ครับหากว่าเราพบว่ามันมีไขมันอยู่เยอะ เราไม่จำเป็นจะต้องล้างเพื่อให้ไขมันเนี่ยมันไปกับน้ำแล้วก็ไปผ่านถังดักไขมันนะครับเราควรจะดูแลเขาอย่างง่ายเช่นเอาทิชชู่นะครับมาเช็ดไขมันที่จานออกซะซึ่งทิชชู่นั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่ขยะทั่วไปซึ่ง กำจัดง่ายกว่านะครับในขณะเดียวกันถังดักไขมันของเราก็จะไม่มีไขมันที่ปนเปื้อนจากจานที่เราจะล้างเนี่ยฮะ หลุดเข้าไปเป็นภาระของถังดักไขมันนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเลยต้องบอกว่าถังดักไขมันนะครับที่สำคัญเลยนะครับ มันควรจะต้องเปิดง่ายเปิดง่ายเพื่ออะไรถ้ามันเปิดง่ายเราก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะตักตักได้ตลอดเวลานะครับคือถ้าเปิดง่ายยังไงเราก็ต้องดูแลเขาแน่นอนนะครับนี่คือการดูแลรักษา ถังดักไขมันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ สำหรับถังดักไขมันนะครับการเลือกเลยนะฮะมันต้องมันต้องดูปริมาณ การใช้น้ำปริมาณหรือจำนวนคนในบ้านในแหล่งกำเนิดมลพิษเหล่านั้นนะครับคือในกรณีที่อยู่กันไม่กี่คนเนี่ยครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับถ้าเราไปเลือกใช้แบบ ถังสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะมีระบุเลยว่า เหมาะสำหรับกี่คน เหมาะสำหรับ การใช้น้ำเสียปริมาณเท่าไหร่ต่อวันในการเลือกนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเราเลือกกันที่ปริมาณกับจำนวนคนที่ใช้ครับ สำหรับ หลักการทำงานของถังดักไขมันนะครับก็คือ รับน้ำเสียจากครัวเรือนจากห้องครัวจาก การล้างที่มีการปนเปื้อนไขมันนะครับอาจจะเป็นโรงอาหารนะครับเมื่อรับน้ำเสียเข้ามาแล้วนะครับก็น้ำน้ำเสียเนี่ยก็จะมาพักอยู่ในถังดักไขมันนะครับซึ่งถังดักไขมันเองเนี่ยก็จะมีตะแกรงเอาไว้ดักขยะอยู่หนึ่งชั้นนะครับหลังจากนั้นเมื่อน้ำน้ำเสียที่มีการปนเปื้อนของไขมันเนี่ยหลุดเข้ามา เมื่อมีระยะเก็บกักที่เหมาะสมนะครับก็จะมีเกิดการแยกชั้นของไขมันนะครับและเกิดการแยกชั้นของน้ำและไขมันนะครับฉะนั้น เมื่อมีการแยกชั้นแล้วนะครับเราก็ดำเนินการตักไขมัน ออกจากถังดักไขมันซะนะครับแล้วก็ดูแลเขาตามรอบระยะเวลาที่เหมาะสมครับผมนี่คือเทคนิคในการดูแลรักษาถังดักไขมันในเบื้องต้นครับ